วันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ดูโปรแกรมที่ผมฝึกอีกโปรแกรมหนึ่งนั่นคือจะเป็น Full Body B นั่นเองนะผมเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำ Full Body A เอาไว้นะผมและหลายหลายคนเรียกร้องที่อยากได้ Full Body B และ C นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทั้งหมดเลยนะผมแต่วันนี้ขอเป็น Full Body B ก่อนนั่นเองนะครับผมเราจะไม่ได้เล่นเพื่อให้มันเหนื่อยหรือ burn หรือให้หัวใจทำงานหนักเราเล่นเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานนะครับผมมันแตกต่างกับการ cardio นั่นเองนะจุดมุ่งหมายต่างกันแต่ควรทำทั้งคู่นะครับผม โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ดูโปรแกรมที่ผมฝึกอีกโปรแกรมหนึ่งนั่นคือจะเป็น Full Body B นั่นเองนะผมเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำ Full Body A เอาไว้นะผมและหลายหลายคนเรียกร้องที่อยากได้ Full Body B และ C นะผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำให้ทั้งหมดเลยนะผมแต่วันนี้ขอเป็น Full Body B ก่อนนั่นเองนะครับผมก็ฝึกทั้งตัวส่วนละ 1 ท่าก็อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวันนี้ก็จะเป็นบาร์โหนนะครับผมบาร์ pull up นะครับผมอันที่ 2 คือเป็นบาร์ dips นั่นเองนะครับผมอันที่ 3 คือดัมเบลที่มีน้ำหนักเยอะๆหน่อยหรือมีน้ำหนักที่หลากหลายหน่อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีตัว resistance band ด้วยนะครับผมนี่คืออุปกรณ์พื้นฐานสำหรับวันนี้นะครับผมโอเคสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์ในส่วนไหนนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแนะนำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าให้ฝึกท่าอะไรทดแทนแต่ที่ผมแนะนำถ้าเกิดมีอุปกรณ์ตามที่ผมบอกได้จะดีมากๆนะครับผมโอเคไป let's go มาที่ท่าแรกเลยนะผมจะเริ่มจากท่า chin up นั่นเอง chin up ก็กล้ามเนื้อที่ใช้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อปีกเป็นหลักเลยนะผมยาวลงไปถึงลึกสุดของปีกเลยนั่นเองนะผมรวมถึงใช้ตัวของ biceps ไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครทำไม่ไหวนะผมให้ใช้ resistance band ช่วยได้นะผมโดยที่ให้มันพยุงตัวเราขึ้นไปนั่นเองนะครับผมก็ผมจะฝึกอยู่ที่ 10 ครั้งต่อ 1 เซตนะผมทั้งหมด 3 เซตด้วยกันนั่นเองนะครับผมวิธีฝึกนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยจับบาร์นะผมความกว้างระดับไหล่หรือกว้างกว่าไหล่เล็กน้อยนะผมโดยที่หันมือเนี่ยเข้าหาลำตัวแบบนี้นะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้เพื่อนดึงให้ดึงโดยแทงศอกลงไปให้ลึกที่สุดนะครับผมมันจะใช้กล้ามเนื้อปีกมากกว่า biceps นั่นเองแต่ถ้าเกิดเราเน้นใช้บริเวณมือหรือว่า forearm เนี่ยมันจะเหมือนการใช้ biceps มากกว่าเพราะงั้นเวลาโฟกัสให้โฟกัสโดยการกดศอกลงไปด้านล่างนะครับผมมันจะโดนกล้ามเนื้อปีกได้มากกว่านั่นเองนะครับผม
Scale on my worst night, I'm the best nigga, wouldn't mess with you, couldn't cap to him. Homie spotted me like 700, brought 1100 right back to him. If I can't do it, then it ain't real. I just make dollars, I don't make deals. I've been going hard in the paint, still blowing kush clouds till I can't feel like.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Ay, ay.
Ride with me if you.
โอเคสำหรับคนที่ไม่สามารถ chin up ได้ถึงแม้จะใช้ resistance band เสริมมาแล้วนะผมก็แนะนำให้ฝึกโดยใช้ resistance band นะผมเป็นท่า lat pull down นั่นเองนะผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยจับยางโดยที่หันฝ่ามือเนี่ยเข้าหาลำตัวเหมือนเดิมความกว้างทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะผมแต่ฝึกโดยใช้ยางยืดนั่นเองนะครับผมก็จะง่ายกว่าคนที่ไม่มีแรงสามารถฝึกได้อย่างแน่นอนนะครับผมก็สำหรับเพื่อนที่สนใจ resistance band ก็สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยทั้ง Shopee LINE@ Facebook และว่าเว็บไซต์ TooM Style นะครับผมโอเคท่าต่อไปนะผมท่าที่2นั่นคือท่า dips นั่นเองซึ่งผมก็จะใช้บาร์คู่ในการฝึกนะครับผมก็เหมือนเดิมถ้าเกิดใครที่ฝึกโดยใช้น้ำหนักตัวเองไม่ไหวนะครับผมก็ใช้ resistance band มาช่วยได้โดยเอา band เนี่ยมาพาดไว้ที่บาร์คู่นะครับผมแล้วก็รองด้วยหัวเข่านะผมมันก็จะเสริมแรงให้เราแล้วก็จะสามารถฝึกได้นะครับผมแต่ถ้าใครใช้ band แล้วยังฝึกไม่ได้ก็ไปฝึกท่าที่ง่ายที่สุดเลยนั่นคือท่า incline push up นะครับผมมันก็จะง่ายมากและเพื่อนๆสามารถทำได้แน่ๆนะครับผมก็ dip เนี่ยที่เราฝึกกันเนี่ยเราต้องการที่จะฝึกกล้ามเนื้ออกด้านล่างนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเวลาเพื่อนๆฝึกนะครับผมให้พยายามกางศอกออกนิดนึงนะครับผมและดันตัวเองขึ้นบีบ biceps เข้าหากล้ามเนื้อหน้าอกของเรานะผมมันจะโดนกล้ามเนื้ออกได้ดีมากๆอย่าหนีบศอกติดลำตัวนะถ้าหนีบศอกติดลำตัวมากเกินไปหรือบาร์แคบเกินไปเนี่ยมันจะโดนพวก triceps มากกว่าอกนั่นเองอีกอย่างหนึ่งคือพยายามโน้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยนะครับผมมันก็จะตรงกับองศาของกล้ามเนื้อหน้าอกนั่นเองนะครับผมก็เล่นทั้งหมด 10 ถึง 15 ครั้งแล้วแต่ไหวนะครับผมแล้วก็เล่นทั้งหมด3เซตใครที่รู้สึกว่าเบาสามารถที่ถ่วงน้ำหนักเพิ่มได้โดยใช้ weight vest ก็ได้นะครับ
They happy that I left. Hit the south in winter, I just put down my deposit. 82 degrees, I left that jacket in my closet.
Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up.
โอเคท่าต่อไปนะผมจะเป็นกล้ามเนื้อขากันบ้างนะผมซึ่งวันนี้จะเน้นไปที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังและก็ก้นนะผมนั่นคือท่า Romanian Deadlift นะครับผมโดยใช้ดัมเบลในการฝึกนั่นเองใครไม่มีดัมเบลก็ใช้ตัว Resistance Band ฝึกแทนได้นะแต่ผมแนะนำให้ใช้กับดัมเบลมากกว่านะครับผมจะเล่นได้ดีมากกว่าและใช้น้ำหนักได้เยอะมากกว่าด้วยนั่นเองนะครับก็ Romanian Deadlift นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยยืนขาเนี่ยกว้างระดับไหล่นะครับผมและตอนฝึกให้ดันก้นไปด้านหลังพร้อมกับก้มตัวลงมาให้หลังตรงตลอดเวลานะผมไม่ให้หลังคูแบบนี้น่าจะปวดหลังได้นะผมให้หลังตรงตลอดนะครับผมหลังจากนั้นเราใช้สะโพกในการออกแรงนะครับผม แล้วก็ขมิบจะโดนทั้งก้นและต้นขาด้านหลังพร้อมกันเลยเล่นทั้งหมด 10-12 ครั้งนะครับผมจำนวน3 เซต
The show that they came for, hitting the target I aim for. We been discussing the contract, just telling they get what they pay for. I am not fucking with poverty. Really, it started to bother me.
I need the yacht with the property that come with the view that you gotta see. Came up from the basement, hit the rooftop with a passion. Bad bitch with some good credit and a good sense for the fashion. Dope blowing with the left hand.
โอเค ท่าต่อไปนะผมจะเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่กันบ้างนั่นคือท่าดัมเบล side lateral raise นะครับผมซึ่งจะโฟกัสที่กล้ามเนื้อไหล่ด้านข้างนั่นเองนะครับผมก็ท่านี้เนี่ยจะเป็นท่า isolation ซึ่งเจาะจงไปที่กล้ามเนื้อมัดเดียวเป็นหลัก เพราะงั้นจะใช้น้ำหนักได้ไม่เยอะมากนั่นเองเพราะงั้นเพื่อนๆเลือกน้ำหนักที่พอเหมาะพอดีเล่นแล้วท่าถูกต้องนั่นเองนะครับผมก็วิธีฝึกนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเนี่ยยืนตัวตรงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก้มตัวมาด้านหน้าเล็กน้อยนะแล้วก็เกร็งตัวให้นิ่งตลอดหลังจากนั้นก็ยกดัมเบลขึ้นมาโดยใช้ศอกนะผมยกให้ศอกสูงกว่าข้อมือของเรา แบบนี้เห็นไหมศอกสูงกว่ามือนะครับผม เล่นทั้งหมด 15 ครั้ง 3 เซตเช่นกันนะครับผมโฟกัสที่ไหล่ด้านข้างเต็มๆนะครับ
She pull up, hop out, then she swerve. Do your two-step, your little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
I pull up, hop out, then I swerve. Do my two-step, my little
โอเคท่าต่อไปนะผมจะเป็นกล้ามเนื้อหลังแขนหรือ tricep นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นท่า tricep kickback นะครับผมโดยที่ผมจะใช้ตัว resistance band ในการฝึกนั่นเองนะครับผมใครที่ไม่มี band ก็สามารถที่จะใช้ดัมเบลแทนได้นะลักษณะท่าทางเหมือนกันเลยนะครับผมก็เพื่อนๆเนี่ยยึดยางไว้ด้านหน้านะกับอะไรก็ได้นี่ผมยึดไว้กับประตูนะใช้ตัวยึดประตูยึดนะครับผมหรือจะยึดกับเสาอะไรก็ได้นะครับผมหลังจากนั้นจับยางนะครับผมตามน้ำหนักที่เหมาะสมนะผมจับไกลก็เบาหน่อยจับใกล้ก็จะหนักหน่อยนะผมเลือกน้ำหนักความยากตามความแข็งแรงของเรานะครับผมเล่นได้ 15 ครั้งทั้งหมด 3 เซตนะครับผมก็พิงกำแพงไว้นะผมเซตตัวให้ตรงหนีบศอกที่ลำตัวนะผมหลังจากนั้นก็เตะยางไปด้านหลังแล้วก็เกร็งที่ tricep นะครับผม ค่อยๆฝึกค่อยๆโฟกัสนะครับผมขึ้นสุดลงสุดนั่นเองนะผมอย่าให้ศอกเลื่อนนะหนีบศอกให้นิ่งๆตลอดเวลานะครับ
My little catwalk, make it work. Make it work, do your dance, make it work, strike a pose, make it work, do your dance, make it work, strike a pose.
Strike a pose, girl. Strike a pose, girl. I could spend it on you, freeze you up, you cold, girl. Put you in positions, curling up your toes, girl.
โอเค ต่อไปนะผมท่าสุดท้ายแล้วจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องนั่นคือท่า reverse crunch นะครับผมโดยจุดเริ่มต้นจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องจากด้านล่างนะผมจริงๆแล้วเนี่ยมันโดนทั้งบนทั้งล่างนะผมแต่ reverse crunch เนี่ยก็จุดเริ่มต้นที่ทำงานมันก็จะเริ่มจากด้านล่างนั่นเองนะครับผมท่านี้ก็คือฝึก 15 ครั้ง 3 เซตเช่นกันนะครับผมโดยถ้าเพื่อนๆเนี่ยนอนลงบนพื้นแล้วก็จับเสาหรืออะไรก็ได้ที่แน่นๆนะครับผมหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ยกขาขึ้นมานะครับผมและก็ยกลำตัวช่วงล่างหรือยกสะโพกเนี่ยให้ลอยจากพื้นขึ้นมาด้วยนิดหนึ่งนะครับผมจะได้ทั้งแกนกลางลำตัวและก็ได้ทั้งกล้ามเนื้อซิกแพคด้วยนั่นเองนะครับผม
Make it work, do your dance, make it work, strike a pose, make it work, do your dance, make it work, strike a pose. Yeah.
โอเคเพื่อนก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับ Full Body ชุด B นะผมสำหรับมือใหม่และก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็โปรแกรมนี้ไปฝึกกันได้นะครับผม Full Body เราก็ฝึกวันเว้นวันนะครับผม3วันต่อสัปดาห์นะวันพักหรือหลังจากฝึกหรือตอนเช้าของวันที่ฝึกด้วยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไป cardio เพิ่มเติมได้สำหรับคนที่มีไขมันเยอะหรือต้องการที่จะลดไขมันในร่างกายนั่นเองนะผมแต่คนที่สร้างกล้ามเนื้อก็สามารถ cardio เพิ่มเติมได้เช่นกันแต่ก็ไม่ต้องบ่อยมากคนลดไขมันก็ cardio สักประมาณ 4 5 6 วันต่อสัปดาห์แต่คนที่สร้างกล้ามเนื้อจะ cardio สักประมาณ 2-3 วันต่อสัปดาห์ก็เพียงพอนะครับผมเลือก cardio ที่เพื่อนๆชื่นชอบได้เลยนะครับผมย้ำไว้ก่อนการเล่น weight เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะเล่น weight cardio แตกต่างกันนะครับการเล่น weight เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยอยู่การเล่น weight ตามคลิปกับเล่น weight เนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนนะการเล่น weight ตามคลิปที่เราเล่นกันอย่างต่อเนื่องท่านี้30วิต่อท่านี้30วิต่อท่านี้30วิไอ้ที่เล่นเป็นวินาทีอะไรพวกนั้นเนี่ยมันเป็นการ cardio มากกว่านะครับผมเป็นการ burn มากกว่านั่นเองไม่ได้เป็นการฝึกเพื่อสร้างกล้ามเนื้อแต่การเล่น weight ที่ผมแนะนำนำเสนอนี่คือการฝึกเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนั่นคือเราจะเล่นเป็นเซตเซตไปเล่นท่าที่1ให้ครบ4เซตก่อนหรือ3เซตก่อนแล้วค่อยไปท่าต่อไป3เซต4เซตก่อนแล้วค่อยไปท่าต่อไปเราก็จะมีการพักระหว่างเซตมีการพักระหว่างท่าประมาณ 1-3 นาทีในระหว่างเซตและระหว่างท่าทุกๆท่าทุกๆเซตนะครับผมเราจะไม่ได้เล่นเพื่อให้มันเหนื่อยหรือ burn หรือให้หัวใจทำงานหนักเราเล่นเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานนะครับผมมันแตกต่างกับการ cardio นั่นเองนะจุดมุ่งหมายต่างกันแต่ควรทำทั้งคู่นะครับผมขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอุปกรณ์ต่างๆในการฝึกนะครับผมว่าจะเป็น resistance band weight vest หรือว่าสายรัดข้อมืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่สั่งซื้อลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะทั้งเพจ Facebook LINE@ เว็บไซต์ TooM Style และก็ Shopee TooM Style นะครับผมและอย่างหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะ train ออนไลน์กับผมนะอยากผมเป็นเทรนเนอร์ให้ก็ทักเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลหรือว่าคำแนะนำเพิ่มเติมก่อนได้นะครับผมโอเคผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์และเจอกันคลิป Full Body 4 คลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย
The brim tip, black denim need a slim fit. Same people that I flex with be the ones that I'm in the gym with. I'm a living legend, you a dead cause, and I'm dead ass. No, I'm dead right. Leave it early, but I'm every night. Long as shorty keep the head right. Teed up out in Malibu, got sand all in my.